ครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง King wolf E-sport นั่นเอง วันนี้นะครับอ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ ก็ไม่มีอะไร อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้นะครับผมก็ ดูใจม่อนผมนะครับวันนี้ผมก็จะไปเดินเล่นในร้านค้าถามว่าทำไมมันเหลือน้อยขนาดนี้ ไม่ต้องถามอะไรเยอะนะครับ ผมไปสุ่มใน Lucky Royale มาครับ มันก็เหลือประมาณนี้ เดี๋ยวผมว่าจะไป ซื้อเป็นน่าจะเป็น อันนี้นะครับ ลายสวยมากครับ นี่ อันนี้เป็น เอ็ก เอ็ม แปด ของสงกรานต์นะครับ สวยมาก ที่ผมจะมา ซื้อนะครับ ไม่ใช่ เอ็ก เอ็ม แปด อย่างใดนะครับ เป็นเจ้าสิ่งนี้ครับ เดี๋ยวนะ หา เอ เค มังกรขาวไม่เจอ หาเจอแล้วครับ เอ้ยเดี๋ยว อ่ะ ผมจะมาเป็น เอ เค มังกรขาวตัวนี้นะครับ damage สองนะครับ อัตราการยิงหนึ่งลุกแม็กหนึ่งครับ น่าสนใจ เป็นปืนที่ โอ้โห เอ เค มังกรขาวครับ มา ลองดูนะครับ เงินเหลือครับ เออ ก็ตามที่เห็นนะครับ อืม ก็ตามนั้นแหละครับ เดี๋ยวเราไปดู skin กันเลยครับ เอ เค มังกรขาวครับ เอ ดับเบิลยู ผีเสื้อ อันนี้ก็สวยนะครับ ยู เอ็ม พี ซากุระครับ มาแล้วมาอีกนะครับเนี่ย พี เก้าสิบ สักอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามรับชมช่อง King wolf E-sport นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะเป็นการรีวิว เอ เค มังกรขาวนะครับ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ